พี่ว่ามันเป็นการเคลื่อนตัวของดนตรีตามวัฏจักรนะครับ ในยุคที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอกีตาร์ฮีโร่แบบโซโล่กระจุยกระจายสายฟ้าแลบมือกีตาร์ฟ้าประทานมาก็เป็นเวลา น่าจะ สามสิบ ปีมั้งที่ดนตรี คาอยู่กีตาร์คาอยู่ใน ใน pattern แบบนั้นนะครับที่ที่ดนตรี ร็อก คนคนทั่วโลกเนี่ย ต้องบอกว่าทั่วโลกจริงๆคือเพลงกีตาร์โซโล่มันเป็นโซโล่มันเป็นตัวหลักที่ทำหน้าที่รองลงมาจากนักร้องนำแต่วันนี้เนี่ย เมื่อเมื่อดนตรีมันเคลื่อนตัวไป มันก็เหมือนว่ามีจะมีกระแสของ อาร์ แอนด์ บี จะมีโซล ฟังก์บลูส์ เข้ามาผสมซึ่ง ดนตรีอย่างเงี้ยไม่ได้ need การโซโล่กีตาร์เป็นลายที่รองลงมาจากร้องนะครับ ก็เลยจะเห็น บทบาทของมือกีตาร์ในยุคนี้ที่ค่อนข้างจะเน้นไปทางการเล่น rhythm การเล่นคอร์ด และการใช้ progression คอร์ดที่ค่อนข้างจะสวย มี tension ที่แปลกหูจากยุคก่อน ซึ่งจริงๆถามว่าแปลกหูจริงหรือเปล่ามันก็ไม่ได้แปลกหูหรอกเพราะว่ามันเคยเคยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนเมื่อสมัยยุคปลาย sixty ดนตรีมันมี circle ในการเดินทางของมันนะครับ มันเหมือนอาหารจานหนึ่งที่เมื่อคน ได้กินอาหารจานนั้นกันมาเป็นเวลาสามสิบปีแล้วจนกระทั่งมันอิ่มแล้วเนี่ย ก็เริ่มที่จะแสวงหา main course ใหม่ๆ และบังเอิญเป็นทางดนตรีใหม่เข้ามาแล้ววิธีการเล่นกีตาร์มันก็เปลี่ยน เปลี่ยนจากโซโล่ฟ้าแลบดูเดือดกลายเป็นเล่นสวยงามเล่น rhythm เล่นคอร์ดที่ ที่มันฟังแล้ว มันเพลิดเพลินหูนะครับเราก็จะเห็นว่ามือกีตาร์ยุคนี้ที่ ที่เป็นไอดอลของยุคสมัยเนี่ย ไม่ได้เล่นอย่างกีตาร์ฮีโร่อย่างแต่ก่อนเล่น แต่สำหรับพี่พี่ถือว่า ก็ยังเป็นฮีโร่อยู่นะเพียงแต่ว่าวิธีแตกต่างแค่นั้นเองอย่างน้องรัส ที่ที่เป็นไอดอลของยุคนี้เนี่ยเขาก็มีวิธีการเล่นในแบบที่ เป็นฮีโร่เลยล่ะสำหรับพี่นะพี่ดูอยู่แบบเออเด็กคนนี้เก่งแล้วก็มีวิธีนำเสนอที่แตกต่าง นะครับมันก็เป็นการเคลื่อนตัวของดนตรีตามวัฏจักร เราไม่รู้หรอกวันข้างหน้าเนี่ย มือกีตาร์โซโล่สายฟ้าแลบอาจจะกลับมาอีกก็ได้และอาจจะเป็น คนที่โซโล่เพราะจังเลยใช้โน้ตน้อยก็อาจจะกลับมาก็ได้เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่ดนตรีมันมีการเคลื่อนที่มันมีการเดินทางตลอดเวลาแล้วก็หูคน ต้องการสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาครับ ใครที่สามารถ สร้างมันออกมาได้จนกระทั่งประทับใจคนฟังก็ ก็จะกลายเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อมันรวมตัวกันมากขึ้นมากขึ้นมันก็จะกลายเป็นกระแสใหม่ในที่สุดตามวัฏจักรของดนตรีที่มันมีมาตลอด ตั้งแต่คนอัดเพลงกันเป็นนะมันเป็นอย่างนี้แหละครับ